ครับ สวัสดีครับผม ครับผม คุณนิกรธรรมยอมนะครับ จากมูลที่พัฒนางานผู้สูงอายุครับ ครับ วันนี้เนี่ยครับอ่ามันมันมีประเด็นประเด็นประเด็นหนึ่งนะครับ ประเด็นใหม่ที่ สังคมไทยยังไม่เข้าใจนะครับอ่าคำที่ทำให้ ผู้สูงอายุดูด้อยค่า นะครับคำคำนั้นคือคำว่าวยาคตินะครับ แล้วคุณคิดยังไงกับผู้สูงอายุครับ ครับ อันนี้นี้ ลองแลกเปลี่ยนกันดูหน่อยนะครับว่า คิดยังไงกับผู้สูงอายุ สมมตินะครับ สมมติว่าคนที่ ที่เข้าเรียนเนี่ยยังไม่เป็นผู้สูงอายุเนี่ย ถ้าเห็นผู้สูงอายุ คุณคิดยังไงกับผู้สูงอายุนะครับ ครับคำนี้เลยนะครับ เป็นคำใหม่ ก็คือคำว่าวยาคติ วยะบวกอคติ ถ้ารวมกันแล้วก็คือวยาคตินะครับ ซึ่งเป็น ภาษาบาลี ที่นำมาบวกกัน นะครับ วยาคติ หมายถึงอคติหรือทัศนคติเชิงลบ หรือการเลือกปฏิบัติต่อผู้สูงอายุ เช่น มองว่าผู้สูงอายุเป็นภาระของครอบครัวและสังคม ผู้สูงอายุ เป็นผู้ต้องพึ่งพิงวัยแรงงานหรือคนในครอบครัวเองนะครับ ผู้สูงอายุมีภาพลักษณ์ ของความทรุดโทรม ของสังขาร จนไม่สามารถเป็นผู้ผลิตอีกต่อไป ครับ อันนี้อาจะเป็น จะเป็นมุมมองของคนในสังคมนะครับอ่าซึ่งซึ่งในในสังคมเองเนี่ยอ่ามองผู้สูงอายุเป็น ทั้ง เชิงบวกและเชิงลบ ส่วน ส่วนน้อยนะครับที่ที่เห็นผู้สูงอายุด้อยค่าไม่มีคุณค่าจุดจุดสีดำๆนะครับ จุดสีดำๆเล็กๆนะครับ จะทำให้เกิด อคติหรือวยาคติต่อผู้สูงอายุ และจุดสีขาวๆจะ มีคนส่วนหนึ่งนะครับที่เห็นความสำคัญและเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุสังแล้วก็ดูว่าสังคมไทยเนี่ย จะมองว่าวยาคติกับสังคมไทยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งในปัจจุบัน สังคมไทยได้กลายเป็นสังคมผู้สูงอายุ และกำลังมีอายุเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จึงจำเป็นต้องลดวยาคติต่อผู้สูงอายุให้เหลือน้อยที่สุด โดยการให้ข้อมูลข่าวสาร ความรู้เรื่องการสูงวัยของประชากรแก่คนทุกเพศทุกวัย ผ่านระบบการศึกษา ทั้งในและนอกโรงเรียน ผ่านการประชาสัมพันธ์ด้วยสื่อมวลชนทุกช่องทาง